ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ ชื่อเรื่องศาสนพิธีทางศาสนาพุทธค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือวิชาสังคมหน้า 52-59 ได้เลยค่ะ ค่ะศาสนพิธีนะคะ หมายถึงพิธีกรรมหรือการประพฤติต่างๆนะคะ ที่ชาวพุทธนั้นควรที่จะประพฤติปฏิบัติค่ะ แต่ก่อนที่เราจะประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องนั้น เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าวิธีการปฏิบัติในแต่ละพิธีกรรมนั้นมีการปฏิบัติอย่างไรให้ถูกต้องค่ะ ค่ะมาดูเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ ชื่อเรื่องการอาราธนาค่ะ การอาราธนานะคะ หมายถึงการกล่าวเชื้อเชิญ หรือการนิมนต์นะคะ ร้องขอให้พระสงฆ์นั้นได้มาแสดงธรรมนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 3 ประเภทค่ะ ได้แก่ 1 การอาราธนาศีล หมายถึงการกล่าวเชื้อเชิญให้พระสงฆ์นะคะ ได้เข้ามา นิมนต์นะคะ ให้พระสงฆ์ได้มา แสดงธรรมนะคะ ในเรื่องของศีลให้กับพวกเราได้รับฟังค่ะ 2 นะคะ การอาราธนาธรรม หมายถึงการกล่าวเชื้อเชิญให้พระสงฆ์นะคะ ได้แสดงธรรมให้กับพวกเราได้รับฟังค่ะ และ 3 นะคะ การอาราธนาพระปริตร หมายถึงการกล่าวเชื้อเชิญ หรือการนิมนต์ให้พระสงฆ์นั้นได้มาสวดมนต์ในงานต่างๆนะคะ ทั้งงานที่เป็นมงคลและงานที่เป็นงานอวมงคลค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการกล่าวคำอาราธนาศีล 5 กันค่ะ
คำอาราธนาศีลห้า มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุง รักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุง รักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา
ค่ะ และเมื่อเรากล่าวคำอาราธนาศีล 5 จบแล้วนะคะ เราก็จะมากล่าวคำสมาทานศีลกันต่อค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบทการกล่าวอาราธนาธรรมค่ะ
คำอาราธนาธรรมแบบสามัญ พรหมา จ โลกาธิปติ สหัมปติ กัตอัญชลีอัญจิวรังอายาจาทะ สันตีทะสัตตปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังประชัง
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการกล่าวอาราธนาพระปริตรนะคะ หมายถึงการเชื้อเชิญให้พระสงฆ์นะคะมาสวดมนต์ในงานต่างๆค่ะ
วิปัตติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขาวินาสายะปริทังพุทธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาวินาสายะปริทังพุทธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคาวินาสายะปริทังพุทธมังคลัง
ค่ะพิธีกรรมต่อไปนะคะนั่นก็คือการทอดผ้าป่าค่ะการทอดผ้าป่านะคะจะเป็นพิธีกรรมที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็คือสมัยที่พระพุทธเจ้ายังคงมีชีวิตอยู่นะคะ หมายถึงการที่เราเนี่ยได้นำพระไตรจีวรหรือเครื่องนุ่งห่มต่างๆของพระสงฆ์นะคะไปถวายแก่พระสงฆ์ค่ะโดยในอดีตนะคะเราจะเรียกการทอดผ้าป่าว่าการทอดผ้าบังสุกุลค่ะในครั้งนั้นนะคะเขาบอกว่าพระสงฆ์ในสมัยก่อนเขาจะต้องเดินธุดงค์กันอยู่ตามป่าใช่ไหมคะทีนี้เมื่อพระสงฆ์เดินทางไปธุดงค์ตามป่าผ้าจีวรสีเหลืองของตนเองนั้นบางพระองค์นะคะก็อาจจะเปื้อนนะคะบางคนก็ขาดบางคนก็แบบโดนกิ่งไม้ในป่าอะไรอย่างเงี้ยทำให้จีวรเนี่ยไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เรียบร้อยไม่สามารถที่จะนุ่งห่มได้นะคะจึงทำให้พระสงฆ์บางรูปค่ะถึงขั้นที่ว่าจะต้องไปเอาผ้าห่อศพอะค่ะที่ห่อศพแบบทิ้งไว้ตามป่าอย่างเงี้ยเอามาย้อมสีนะคะเพื่อที่จะ ให้มันกลายมาเป็นผ้าจีวรที่ตนเองนุ่งห่มได้เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นชาวบ้านเมื่อเห็นพระสงฆ์ทำแบบนี้เข้าก็รู้สึกสงสารแต่ในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้มีการบัญญัติว่าเราสามารถที่จะถวายผ้าไตรจีวรได้นะคะจึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องเอาผ้าจีวรที่ตนเองนั้นได้จัดเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะถวายพระสงฆ์เอาผ้าจีวรค่ะไปแขวนไว้ตามป่านะคะเป็นอันเข้าใจว่าถ้าพระภิกษุสงฆ์รูปใดเดินทางมาตามป่าแล้วจีวรของตนเองขาดนะคะหรือว่าไม่อยู่ในสภาพที่สามารถที่จะพร้อมใส่ได้ก็สามารถที่จะหยิบผ้าจีวรที่อยู่ตามต้นไม้เนี่ยเอามาใส่ได้เลยนะคะเหมือนกับว่าเป็นการที่ชาวบ้านนะคะมาถวายให้กับพระสงฆ์แล้วแต่ไม่เป็นการเจาะจงรูปใดรูปหนึ่งนะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าพระสงฆ์ไม่ได้มีการเดินธุดงค์ตามป่าแล้วนะคะ เราก็จะมีการถวายพิธีทอดผ้าป่าค่ะ จะเป็นการถวายกองผ้าป่านะคะ จะมีเช่นผ้าป่าสามัคคีผ้าป่าหางกฐินอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีจตุปัจจัยนะคะ มีเงินหรือรวมไปถึงของข้าวของในสังฆทานรวมไปถึงผ้าจีวรนะคะ สามารถที่จะเอามาถวายให้พระสงฆ์ได้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการกล่าวคำถวายผ้าป่าค่ะ อิมานิมะยังภันเต ปังสกุลจีวรานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ เมื่อกล่าวจบแล้วนะคะ พระสงฆ์ค่ะ ก็จะให้ศีลให้พรต่อนะคะ หลังจากนั้นประชาชนก็จะนำต้นผ้าป่านะคะ มาถวายค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลรับพรนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ พิธีทอดกฐินค่ะ พิธีทอดกฐินนะคะ หมายถึงการที่เรานั้นได้นำผ้ากฐินไปถวายแก่พระสงฆ์นะคะ รูปใดรูปหนึ่งณวัดใดวัดหนึ่งก็ได้นะคะ โดยในแต่ละวัดจะจัดได้เพียงแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้น โดยส่วนใหญ่เราจะกระทำกันระหว่างวันแรม1ค่ำเดือน11นะคะ ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12นะคะ ระยะเวลาก็จะอยู่ประมาณเดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ ส่วนวันนั้นก็จะมีการคลาดเคลื่อนกันแต่ละปีค่ะ โดยปัจจุบันนี้เราก็จะมีกฐินอยู่หลายแบบนะคะ เช่นกฐินหลวง กฐินต้น กฐินพระราชทาน กฐินสามัคคี ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันก็จะเป็นกฐินสามัคคีค่ะ โดยใครนะคะที่จะไปทอดกฐินก็จะต้องทำการจองกฐินกับพระภิกษุสงฆ์ก่อนนะคะ กับเจ้าอาวาสของแต่ละวัดนั้นก่อน หลังจากนั้นก็เตรียมปัจจัยนะคะ วัตถุสิ่งของสิ่งต่างๆค่ะ แล้วก็นำไปทอดแก่วัดวัดนั้นได้เลยค่ะ ค่ะพิธีการทำบุญอวมงคลนะคะ โดยปกติทั่วไปแล้วนะคะ เราจะมีความเชื่อว่าการที่เราไปร่วมงานศพนะคะ หรือการจัดงานศพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น งานพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะคะ รวมไปถึงการทำบุญ100วัน ทำบุญ7วัน ทำบุญอัฐิพวกนี้ เราจะมีความเชื่อว่าเป็นการสวดมนต์เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้วายชนนะคะ แต่แท้จริงแล้วการที่เรา สวดมนต์นะคะ ในงานศพจะเป็นการที่ให้พระสงฆ์เนี่ยได้มาสวดมนต์เพื่อที่จะ ให้ญาติๆนะคะ ที่อยู่ในความเศร้าโศกเสียใจ การสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักนั้นได้ปลงแล้วก็รู้ว่าสังขารเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยงนะคะ การเกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นเรื่องธรรมชาติโดยปกตินะคะ ก็ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจไปถึงยังไงคนทุกคนก็ต้องพบเจออยู่ดีค่ะ ในครั้งนั้นในการ สวด บำเพ็ญกุศลศพนะคะ รวมไปถึงการสวดมนต์ต่างๆ เขาก็จะนิยมนิมนต์พระสงฆ์นะคะ เป็นเลขคู่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น 8 รูป 4 รูป 10 รูป อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะจัดพิธีอย่างเรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะมีการสวดมนต์นะคะ ตะเตรียมสายศีลนะคะ เตรียมสิ่งของต่างๆ กรวดน้ำ ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ค่ะประโยชน์ของการเข้าร่วมศาสนพิธีนะคะ ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยที่เราจะได้ก็คือเราจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ การที่เรามีแล้วเราแบ่งปันให้พระสงฆ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตร การทำบุญจะมากหรือจะน้อยนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นการช่วยฝึกในเรื่องของการแบ่งปันนะคะ ฝึกให้เราเนี่ยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ ค่ะจบบทเรียนแล้วนะคะ ขอบคุณรูปภาพสวยๆจาก Google ค่ะ ขอบคุณกองการเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ขอบคุณคลิปวิดีโอสวดมนต์ทุกๆคลิปเลยค่ะ